สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย ใน random หัวข้อเรื่องที่ว่าเอ่อหัวข้อแบบอาจจะโหดนิดนึง คนเย็นชา นี่ <laughs> คนเย็นชา คนนั้นเขามีอะไรที่อยากจะบอก เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกได้ ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะที่จะติดต่อสื่อสาร อยากจะพูดอยากจะคุย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่เขาเป็นคนเย็นชา หัวใจเขาไม่ได้ ไม่ได้เปิดเผยในเรื่องของความรัก คือหัวใจเขาเนี่ยมันเหมือนเนี่ยเก็บความรู้สึกได้เก่งมาก สิ่งที่เขาระบายออกก็คือการได้ส่องคุณทางโลกโซเชียล เขารักคุณนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คืออยากติดต่อสื่อสารอยากพูดอยากคุยนะ แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือได้แค่ส่องเท่านั้นเอง แล้วก็แอบรัก คุณคือความสุขของเขาคุณมีพลังงานดึงดูดเขา เขายอมคุณนะ ยอมนี่ ณ ที่ ณ ที่นี้คือหัวใจเขาเย็นชาใช่ไหม คนเย็นชาคนเนี้ยหลงรักคุณได้ นั่นแหละคือการที่ยอมใจของตัวเอง เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากจะ เอ่อ มาหาคุณ อยากที่จะได้พูดคุยกับคุณ อยากที่ได้ติดต่อสื่อสาร คุณมีพลังงานดึงดูดเขามากๆ เขารักคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากคุยกับคุณนั่นแหละ แล้วก็อยากจะบอกรัก อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเขาพูดได้นะคะ เขาจะพูดเป็นคำพูดนะ แม่หมอจะเป็นแทนคำพูดของเขานะคะ เป็น ไดอะล็อก แทนคำพูดของเขาให้ฟังกันนะคะ ถ้าเกิดเขาพูดได้นะ ก็อาจจะมีแบบคนหัวใจเย็นชาคนนี้ก็อาจจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อุปสรรคในการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะคือยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะ แต่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ทีนี้เขาก็ไม่กล้าพูดกล้าคุยกล้าบอก หรือยังพูดยังคุยยังบอกอะไรไม่ได้ เขาจะผ่านไพ่นะคะ จะพูดผ่านไพ่กับคุณประมาณไหนคะ มา แม่หมอจะแทนคำพูดของเขานะ รู้ไหมฉันรักเธอมากนะ เธอเป็นคนที่ฉันรัก ฉันรักเธอคนเดียวเธอเป็นคนที่อยู่ในในใจของฉันตลอด เธอเป็นคนดี เธอคนเป็นคนน่ารัก คนอบอุ่น ฉันมีความสุขมากที่ได้รู้จักกับเธอ ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมาก ฉันเครียดมากในความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ แบบแต่มันเป็นไปไม่ได้ มันมีปัญหา มันมีหลายอย่าง ต่างคนต่างนิ่ง ไม่ได้บอก ไม่ได้คุย ฉันเองฉันก็ไม่กล้าบอก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย เธอกับฉันน่ะเป็นโชคชะตาของกันและกันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลทั้งหลายส่งเธอมาให้พบเจอกับฉัน ฉัน ฉันรู้ว่าเธอกับฉันเป็นโชคชะตาของกันและกัน ฉันถึงได้รักเธอและก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะเธอคือความสุขของฉัน ฉันรักเธอ ฉันอยากมีเธออยู่ในชีวิต อยากมีกันและกันร่วมสร้างฝัน แต่เธอก็คงจะไม่ได้คิดเห็นแบบฉัน ฉันอยากบอกรักเธอและฉันอยากจะบอกว่า เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันได้ตื่นรู้ในเรื่องของความรัก ฉันอยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้มันมี เอ่อ เรื่องของการงาน การเงิน ธุรกิจ ที่ยัง action ในเรื่องของความรักไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งสถานะของเราแตกต่างกันมาก หนึ่ง เราต่างวัยกันเกินไป สอง เราไกลกันเกินไป ห่างไกลกันเกินไป สาม เราต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่าง ไม่สามารถ take action ได้ สิ่งที่ take action ได้ก็คือการได้ส่อง ส่อง ส่อง และส่อง อยากจะคอมเมนต์ อยากที่จะกดคอมเมนต์นะ แต่มันทำไม่ได้ ก็เลยต้องแบบสะกดใจ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คิดถึงตลอดและอยากบอกรัก นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดู แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับคนหัวใจเย็นชานี้ จะเป็นอย่างไรนะ ด้วยไพ่ Romance Angel สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็บอกไปแล้วก็ประมาณว่าอยากบอกรักนั่นแหละ อยากพูดคุย อยากได้เป็นแฟนกัน คุยกัน อยากได้สนิทสนมกันนั่นแหละค่ะ นะ มาดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนหัวใจเย็นชาจะเป็นอย่างไร First นะ แม่หมอมองว่า First ตัวนี้ แม่หมอขอขยาย ไม่ ใครจะอ่อยใครนะ ใครจะอ่อยใคร <laughs> เอ้ย ไม่มีใครอ่อยใครอ่ะ แต่อยากอ่อย เออ คุณต้องอ่อยเขาก่อน เขาอยากให้คุณอ่อยเขาก่อนนะคุณนะ เออ คุณต้องอ่อย ก็คือ first ขึ้นมา ก็คุณก็ต้องแบบ take action ก่อน บอกความรู้สึกก่อนนะ love yourself first you love <laughs> love yourself first แต่ว่าคุณก็คือแบบ คล้ายๆกับว่าคุณเหนื่อย อ่า อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ คุณ คุณ action มาเยอะแล้ว แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยนะ ก็เลยต้องแบบ เงียบไป แต่พอคุณเงียบไปนะ ความรักของคุณก็จะแบบยังคงอยู่ คือคุณเป็น True Love คุณเป็นรักแท้ของกันและกัน เขาก็รักคุณนะ แต่เขาก็ ก็เงียบอะ คุณ คุณ ก็ลอง flirt เขาอีกรอบหนึ่งนะคะ หมายถึง action อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ความรักกลับมา แต่คุณเหนื่อยแล้วมันเหมือนกับว่าคุณอยากจะอยู่ด้วยตัวเอง ลองคุณอยู่เงียบๆสักพักหนึ่งนะ แล้วจะมีสารมีทรายอะไรบางอย่าง หรือไม่งั้นก็สถานการณ์ของคุณจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ รักๆเลิกๆ off off on on ก็คือพอคุณมันเหนื่อยแล้วไม่อยาก take action แล้ว มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้คุณกับเขาได้ติดต่อสื่อสารกันอีกอะไรประมาณนี้นะ อืม Unrequited love ก็หมายถึงว่าต่างคนต่างเข้าใจว่ารักกันฝ่ายเดียวเนาะ อืม เขาก็เข้าใจว่า เขารักคุณฝ่ายเดียว เขาก็เลยไม่กล้า action คุณก็ action ไปเยอะแล้ว เขาก็ยังนิ่งอยู่ เขา เขา คุณก็เลยคิดว่าคุณรักเขาฝ่ายเดียวนะ เหตุการณ์ที่เขายังนิ่งอยู่ก็คือเขายังไม่พร้อมจริงๆกับที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนื่องด้วยภารกิจนะ อืม ภาระของเขานะ แต่คุณเป็นรักแท้ของกันและกัน ก็คือคุณอยาก move on แค่ไหน ก็ ก็ยังต้องมีเหตุอะ คือคุณกับเขาเป็นโชคชะตาของกันและกัน ต้องมีเหตุให้มา ต้องมาแบบ สมมติว่าอยู่ห่างไกลกันมากจนเกินแบบ พูดคุยกันได้เนี่ย คุณก็ไปเห็นเขาในโลกโซเชียล เขาก็เห็นคุณในโลกโซเชียลอะไรประมาณนี้อะนะคะ เอ่อ Romantic feeling เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณอันลึกซึ้งนะ Let's control Let's go of control issue ก็หมายถึงว่า ก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งก่อน ช่วงนี้ อือหือ คุณ passion ถ้าคุณปล่อยไปสักพักหนึ่งนะ จะมี passion ดึงดูด ดึงดูดเขาเข้ามาหาคุณนะ เอ่อ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องอยู่ด้วยกันก่อน หมายถึงว่าก็จะต้องมีการที่จะได้ action ต่อกันเร็วๆนี้ คุณ ถ้าคุณเงียบไปเขาจะ action มาเร็วๆนี้นะ engagement คุณเงียบไปเลย อืม ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ คุณก็เงียบไปเลย เดี๋ยวจะมีเหตุ มีทราย มีสาร มีทราย อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะได้ action มา action มานะ action มาอีก ก็จะ ก็จะได้แบบ ได้รู้ความจริงในหัวใจของเขา คือความเย็นชาของเขาน่ะ คุณจะได้รู้ความจริงในใจนั้นว่าเขารักคุณมากแค่ไหน นั่นเอง ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่เป็นห่วงแม่หมอมา ก็ป่วยนิดหน่อยเนื่องจาก เอ่อ โหมในการที่ท่องเที่ยว <laughs> โหมท่องเที่ยว พาคุณแม่นะคะ เอ่อ เทศกาล เอ่อ วันแม่ก็พาคุณแม่เที่ยวนู่นนี่นี่นั่น แล้วแม่หมอขับรถเองก็เลยเหนื่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยกันมา ขอบุญกุศลนี้นะคะ ที่คุณเป็นห่วงเป็นใยแม่หมอมาก็ให้กลับ นะสู่คืนสู่กับคุณให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี